สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิลก็มาเล่นที่แมปนิคมรกร้างนะคะ ตอนนี้พี่ก็ตัดมาหลังจากที่ฟาร์มมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานแล้วไม่เจอตัวเลย พี่ก็ตัดมาให้มัน ถึงช็อตที่เริ่มจะเจอตัวแล้ว ตอนนี้ก็มีตัวอยู่ในบ้านข้างล่างนะคะ พี่ก็ยิงไป แล้วก็หามันยังไม่เจอนะ แล้วก็เพื่อนเบอร์สองก็จะตุยแล้ว พี่ก็ว่าจะชุบบัตร แปดร้อย ตอนนี้พี่ก็เจาะไอวอล ศัตรูมันก็อยู่ข้างในนั่น เพื่อนก็วิ่งเข้า เพื่อนวิ่งเข้าไปในบ้านพี่ก็ โคบข้างนอก ยิงเจาะ คิวก็ยังไม่ได้เลยวิ่งตั้งนานยังไม่เจอยังไม่ได้คิวแล้วพี่ก็เห็นไอ้ตัวนี้วิ่งไอ้ตัวนี้มันขับรถมา พี่ก็ยิงมันมันติดหินตรงข้างหน้าอีก ก็ยิงยังไม่ได้ ปืนพี่มันเก็บเสียงมันก็ยังไม่เห็นพี่ พี่ก็ยิงตามหลังมันไปมันก็ล้ม เพิ่งจะได้มาหนึ่งคิว คนหมดไปจะครึ่งแมปแล้ว ตอนนี้วงก็แรงนะ อี พี ก็ไม่มีลดเลือดเร็ว กำลังจะมานั่งพันยาตรงนี้เจอศัตรูขับรถอีก มันก็จะดึงกัน ยิงไอตัวขับรถล้มโอ้โหเกือบตุยพันยา ก็เลือดลดเกือบจะตุยเลยอะลืมดู ตัวนี้ก็ต้องรีบเข้าวงแล้วตั้งประตูวาร์ปพี่ก็ตั้งเบอร์สามก็ตั้งวะตั้งประตูวาร์ป ต่างคนต่างตั้ง วันนี้ใช้เครื่องดีดก็ดีดไกลเกินเครื่องดีด ตั้งแต่อัปเดตใหม่เครื่องดีดอันยักษ์ ดีดไกลมาก อยากให้ดีดใกล้ๆก็ ดีดไม่ตรงจุด ตอนนี้ก็เข้าวงมาแล้ว เกาะก็แตก คนเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ตอนนี้ก็มายิงเอา อี พี ก่อน เห็ดไซเบอร์ ไม่ได้ใช้ตัวไครอสมาเล่น ถ้าเอาตัวไครอสมาเล่นนะจะไม่ยิงจะไม่กินเห็ดเลย ตอนนี้เหรียญก็มีเยอะนะคะและเห็นศัตรูมันขี่สามล้อมา แล้วมันยิงหวานใจพี่ล้มหวานใจมันจะเปิดกล่อง ตอนนี้พี่ก็ใช้กล่องบ้างเปิดหาเข็มไม่มี แล้วพี่ก็โดนใครไม่รู้ยิง วี เอส ติดพิษ เลือดลดหวบเลย ตอนนี้มันเก็บของยาก เนี่ย ของมันต้องไปยืนอยู่มุมเนี่ยชอบบั๊ก ตอนนี้พี่ก็เปิดได้ เอ ดับเบิลยู มานะคะ ก็ปิดไอวอลให้ แล้วก็ศัตรูมันอยู่ข้างในเนี่ยค่ายทหารเนี่ย ตอนนี้เป็นที่เออเป็นตี้ชนตี้และสี่ สี่สี่แล้วตอนนี้ แล้วเพื่อนก็โดนยิงล้มนะคะ พี่ก็รีบไปดึง ไอตัวนี้แหละ วี เอส ติดพิษเนี่ย นี่ไง พี่ว่าไอตัวนี้แหละเป็น วี เอส พี่ก็ยิงหัวมันแตกไป ตอนนี้เขาก็ยิงกันข้างในนะคะ พี่ก็โยนระเบิดไปเบอร์สองโดนยิงล้มพี่ก็มาชาร์จ ยิงมันตุยไป ตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งคนนะคะ มันอยู่นี่ มันยิงหวานใจพี่ตุยไปแล้ว แล้วพี่ก็ได้บูย่าตานี้